นี่นะครับ ยายดาวคนบ้านบ้าน
เอาแล้วเอาแล้ว
เราก็
วันนี้เราแอบมาสองคนนะคะ
เราก็ตามทางไป
เราจะไปไหนกันคะ จะไป
ไปแมคโคร
แอบมานะคะทุกคน ไม่แอบหรอก ชวนเขาแล้วเขาไม่มาให้ ยายดาวก็ต้องมาเองนะคะวันนี้ พอกันก็ได้ค่ะ เราจะเอาแบบไม่ยาว เราต้องไปทางโน้นนะคะทุกคนได้แล้วค่ะ จะกลับกันแล้วนะคะ อ้าว รถพี่วินจอดตรงนี้ ขนของขึ้นรถค่ะ บึ้มบึ้ม หนูระวังน้ำลูก ไป ปึ๊บปึ๊บ เอ้า เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวกัน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ กลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้แฟบมาถังหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปค่ะ กลับบ้านกันนะคะทุกคน อ้าว ไม่ได้ปลดล็อก ไปค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ ไปค่ะ อุปกรณ์นะคะ ไม่ใส่ยายดาวมองไม่เห็นนะคะทุกคน ไปกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ยายดาวก็ถึงบ้านนะคะ ทุกคนอย่างปลอดภัยนะคะ เก็บรถเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ยายดาวก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ